สบายดีทุกคน สบายดี มื้อนี้สาวหล้าสิเอาวิทยุไปเซอร์ไพรส์แม่ตู้ <laughs> แต่ว่าบ่แม่นวิทยุที่ซื้อที่หยังเด้อ คือเป็นวิทยุที่แม่ตู้หั้นนะ เลาซื้อแล้วเลากะเก็บสะสมมาหั้นนะ ซื้ออันหนึ่ง สองอัน สามอัน ซื้อแล้วมันกะเพ เพ เพ เพราะว่ามีหลานน้อย เพราะว่าคันมีหลานน้อยแล้วแม่นบ่ มันจะเป็นแบบประมาณว่าหลานน้อยทุบหยังซี้นะ มันก็จะเพ คือเซิงแม่ตู้หั้นนะ เอามาเบิ่งก่อน เอามาให้เฮาแปลงแต่ว่าสามเครื่องพู้นน่ะ เครื่องนี้ เครื่องนี้นี่ เครื่องหนึ่ง เครื่องนี้ แล้วก็ยังอยู่ลุ่มนี่ ขออนุญาตในความที่แบบเปื้อน เครื่องหนึ่งนี่ โอเค แล้วเซิงทั้งสองหน่วยนี้เฮาเอาเครื่องมันมาประกอบใส่กัน ทางนี้มันจะแจ้ง ทั้งสองเครื่องนี้เฮาเอาเครื่องมันมาประกอบใส่กันเลย ได้เครื่องเดียวนี้นะคะ ถ้าซื้อเครื่องใหม่ไปให้เพิ่นก็บ่มักดอก หรือว่าเพิ่นมัก <laughs> เดี๋ยวเฮาจะเอาเครื่องเก่านี้ไปให้ลาวเบิ่ง เพราะว่าได้ยินข่าวมาว่าช่วงนี้เพิ่นเป็นหวัด เพิ่นเป็นหวัด อยากงอแงได้หน่อยหนึ่ง ซึ่งเฮือนแม่ตู้จะอยู่ในบ้าน เดี๋ยวเฮาจะไปซื้อถ่าน แล้วเฮาจะเอาวิทยุไปให้แม่ตู้กัน แล้วเป็นเวลาตั้งว่าประมาณลาวเอามาปะไว้นี่ประมาณ 2 เดือนปลายนี่แหละ ที่ลาวอยากบ่ได้ใช้วิทยุ ปกติเพิ่นสิฟังลำเพิ่นอิหยังของผู้เฒ่าเพิ่นแหละ แต่วันนี้เพิ่นบ่ได้ฟังเลย ไป มื้อนี้ได้มีโอกาสมาแปลง ไป เดี๋ยวไปเบิ่ง เขาฮ้องอิหยัง รีแอคติ้ง <laughs> ของแม่ตู้กันไป บักหล้าชื่อหยัง
ชีปิตา
บักหล้า บักหล้าเป็นลูกไผ
ถึงน้อยตับอี
แล้วบักหล้าได้จักปีแล้ว ฮะ บักหล้าได้จักปีแล้วเนี่ย อ้าย ตุ่มยุงกัดวะนี่
อย่าลง
เอ้า บักหล้าก็ตอบก่อนว่าบักหล้าได้จักปีแล้ว
อย่าลง
บักหล้าตอบก่อน
อย่าลง
เอ้า บักหล้าบอกก่อนแม่ บักหล้าได้จักปีแล้ว
เอ๋
เอ้า จักปีแล้ว
ลุง อันนี้ลุงตาไปเนี่ย ตาอย่าลง
บักนี่ถามน้องก่อนว่าน้องได้จักปีแล้ว
ตาได้ปีละ
อย่าลง
เอ้า บ่บอกก็บ่ให้ลง
จับไก่มาต้มกิน
ไก่เพิ่น
ไปเอาไก่ ไปเอาไก่ตู้เขียดไป
ไปลักไก่ตู้เขียดบอกไป
เออ ไป
ไป
เออ ไป
บักหล้าสิไปหยังเกาะ
ไปเอาไก่มาต้มกิน
ไก่ไผ
ไก่เขียดมาต้มกินเด้อ
เอาจักโต เอาจักโต เอาจักโต
สามโตพุ้น
เออ สามโต ไป จัดการ ไปทางไหน
ทางนี้
เออ ไป
ดังไฟก่อนแล้วจึงไปจับเอาเนาะ
ไป ตอนนี้เราขี่รถออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาวิทยุธานินทร์อันราคาน้อยๆนี่ไปให้แม่ตู้เฮา ต้า ลาไปจับไก่บ่
เออจะไปจับไก่เลย
เออ จับไก่มาเฮ็ดหยัง
จับไปใจไปต้องกินเลย
โอเค หลานบอกว่าหลานจะเลี้ยง จะจับไก่มาต้มสู่เฮากินสามโต ตอนนี้เฮากำลังจะไปซื้อถ่านวิทยุ เฮาจะไปซื้อถ่านวิทยุให้แม่ตู้นะคะ ไปซื้ออยู่บ้านนี่แหละ เขาเจ้าอยู่บ้านนี่ เขาเจ้ามีบ่อนขายถ่านวิทยุธานินทร์ ก้อนละจักบาท ก้อนละจักพัน เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเด้อว่ามันจะจักพัน บักหล้ามาซื้อหยัง ไป ไป ลง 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 ไป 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 ลง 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 เอาสามก้อน ไป ฮะ เออ บ่ฟ้าว แค่ถ่าอยู่นี่ก็ได้ เอ้า ก้อนเท่าใด จะไปตำไข่เพิ่นได้ <laughs> ลูกไอ้ตัวน้อย ขอบใจแล้วบ่ ขอบใจแล้วบ่
ขอบใจแล้ว
โอ้
ขึ้นมา
โห <laughs> ต้า บักหล้าสิไปจับไก่วะ จับไก่จักโตนะ ไป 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 ได้ถ่านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปใส่วิทยุ เอาวิทยุให้ข่อยแหน่
มาปิ้งแล้วอะ
เดี๋ยววิทยุมาให้ข่อยแหน่
บ่ต้มเหรอ ต้มพร้อมเหรอ
สามก้อน
ปิ้งนำเหรอ ไม่ใส่สีขาไก่เหรอ
อันน่ะ
ต้มเหรอ ต้มเหรอ ต้มเลยนะ
ก้อนหนึ่ง เข้าห้องนี่ เข้าห้องนี่ ก้อนหนึ่ง 9,000 กีบ 9,000 ส่ำไร 20 บาท ก้อนละ 20 บาท สามก้อนนี่กะ 60 บาท ประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเราจะจับไปให้แม่ตู้ก่อน ฮะ บ่โทร นี่แหละผู้คน หลานน้อยมานำเฮานี่แหละ ที่ว่าเป็นคนแบบว่า โยนนั่นวิทยุของแม่ตู้หั้นนะ แม่นผู้นี้แหละ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเฮากะฮอดบ้านแม่ตู้ละ
ต้มบ่
นะ เอาไว้แม่มันจะไปช่วยหัวโปง
ยี่
เขาใส่กระตาป่ะ
โบค่อยมีจับนะ
อืม แล้วว่าภาษาฟังฟังลำอยู่
ของใคร
ฟังเยอะ
ของไพสั้น หืม เอ้าบักหลาก็ร้องโกนแล้วไหม
เอาไปเลยอ้าว
ตู้จะวินหัวเจ้าใครละวะ
ฮะ
จะวินหัวนะ
มาไข้แน่เนี่ยแม่ไปสาหัวอาบน้ำมันหนักหัวมันหนักหัวมันวินอยู่ในหัวเป็นหนักหนักหัว
เป็นหนักหนักหัว
ไปสาหัวอาบน้ำกับมันนั่งเจ้า กินข้าวแล้วเขาหุงยัง
กินแล้วครับ มาเบิ่งว่าเฮาจะให้หลานเฮาเงินน้ำให้กินว่าจะได้กินบ่ตาไม่เงินน้ำให้แคทกินนะ <laughs> หลานเฮาจะมาฮ้องว่าแคทแคทมาพี่นา ตา เร็วๆมาเงินน้ำให้กินแน่
สั้นตัวนี้โบดังเป็นทันเลย
ได้มาแล้วหวัดดี เฮ็ดหยังนะ
เอานี้
อ๋อแม่นไผเอามาให้
เช็ดมาเอาว่าให้
แคทเอามาให้ตอนใด
ตอนนี้มาให้
อ๋อโอเค คือมื้อเช้านี้หั้นนะเฮามาแวแม่ป้าฝากปลาส้มมาให้แต่วังเวียงแล้วเฮามาแวก็เลยเอาปลาส้มหั้นนะมาให้เท้าเท้าก็เลยเอามาอวดว่าได้เอามาใส่ในตู้ไว้
เอา
ว้าวขอบใจเด้อ
เย้
ตาเห็นหยัง
ทำไมกันเท่า3 ทุ่มไปได้เนาะไปเนาะบรรยากาศแบบนี้ล่ะบรรยากาศแบบนี้
ที่จริง
มาหลาย
แทนแทนแท
บ่ถูกครับพี่น้องครับผมนะ
น เราเอาตัวใหม่มาให้เมตู้นะฮะ
มันบรรยากาศวันนี้แหละ มันคือเขาอีฝนที่ตกเหลียบ่ตกเหลียอะไรครับผม
ไม่ใช้สายไม้มันบ่น่ะ
โอ้ยจนไปโตอันซ่อนนี่ก็ได้
เพราะว่ามันตัวนี้แม่นบ่
นะฮะสภาพอากาศนี่เขาก็ใจคนผู้ดี
อันนี้ตัวใหม่ อันนี้ตัวเก่า
บ่ธรรมดาดิ
เราจะเอาตัวเก่ามาให้
ใจคน
เอามาไว้ให้เจ้าฟังยามเมื่อคืน เวลาเหงา อันนี้มันบ่ได้แล้วสามหน่วยมันก็บ่ได้
นั่นน่ะ
<laughs> เออ
ท้องว่าเป็นเรื่องกับอะไรมันบ่
เออ
เอาตัวไม้มันนี่
แต่ว่าพวกข่อยเอาไปเสียบฟังใส่อัน เสียบไฟหันได้อยู่ มื้อเช้านี้ดีกับฟังเบิดเช้า
นั่นน่ะ ตัวนี้ตัวไม้เลยบ่
แต่ว่าเอาตัวเก่ามาเลาะมาให้เบิ่งซื่อ
โดยเฉพาะนะฮะลูกนี้ เวลาถา
เออ
ๆแล้วอันนี้แม่นเอาตัวใหม่มาให้
มดีเนี่ยโอ้ยมาแบบแปลนๆเลยล่ะ
ตัวไม้น่ะ
คำมินไหนเดี๋ยวสิ
เออ
ของของงา
จ่
แกะ
ทึ่ง
ายเดี๋ยวสิทยอย
กล่องนั่นแหละ มันห้องจะมาเบิ่งหยัง
ส้มหมู
ส้มปลา
เป็นที่บอก
แม่นบ่
เรียกไว้ต้นซ่ากูข้างใจให้เมื่อสวนนี้ก็
จังแงจังแง
เพิ่นอยากไปเพิ่นไปซอกส่งไปนุ่งนุ่งเองกูนุ่งมาห กูมานุ่งให้ ต้องไปแค่
รุ่นเดียว
มันเป็นวิทยุรุ่นเดียวกัน
หน้าเวียกของเฮาบ่ว่าจะเป็นการบริหาร
ตาไปกันในตู้
หรือการบริหารหน้าเวียก
เอิ้นมาเห็นหยัง
ดีกว่า
ฮะ
บักต้าว่ามันสิไปเลี้ยง
จักบุ้ง
ซื้อไก่มาให้ข่อยสามโต มันสิไปเอาไก่น้ำลุงเขียดมาให้ข่อยถามมันโลด
ไก่อหย่าง
ตาบัก
ไก่อยู่ไส
บักลาสิไปเอาไก่น้ำตู้เขียดให้แคทเนาะ
จักโต
ตามตู
ไก่ต้าใช่บ่
ให้ ได้เฮ็ด
ฮะ
ไปต้มกิน
ฮะ
เอ๊ะมันจะไปให้ต้มกิน
อยู่ไสไก่ต้าอยู่ไส
ต้ามา
บ่มีไก่ต้าบ่มีอย่าหาตัว
มันไปต้มกินเลยตาอยากกินหนัง
พูดอ่ะ
กินต้มไก่
กินต้มเลยไป
เนาะเนาะตาเนาะไปเฮาไปเอาบอก
ตาอยากไก่เจอ
บักลาไปเอา
ไปไป
ไป
ไปเอากระแก่น้ำตู้หมีก่อน
เอียงซื้อไม่สมัยล่ะ
เอาไปเอากระแก่น้ำตู้หมี
นี่นะซื้อลอยใบปะ
เอามาละ
เอามาให้ฟังซื้อ
ไปเอาต้มไก่เนาะ เอาไก่มาต้มเนาะ
ไม่เราฟังกันได้ฟัง อันนั้นนี่แหละมีแปลกได้ปะเนี่ย
บอ
เปลี่ยนได้ละเอามาแล้วพี่ สิไปเปลี่ยนฟังอยู่นะฮะ
บอมันต้องได้เสียบไฟท่านจะมาให้เมตู้เสียบไฟมันบ่ได้
ซื้อหน่วยใหม่สมัยน่ะ
เอาผู้ข่อยขายอยู่ห้านนะ
เออหน่วยไหนนะ
แล้วยังฮอดบ่แล้วเนาะขอ
ผู้ข่อยขายวะ ผู้ข่อยขาย300ไป
ก็ไล่ได้ไหมคุณเราเงินให้
บอเอาไว้เราใส่รถ
บ่ไหนกำไรบ่มีเท่าไหร่
มันก็ได้ขึ้นรถคืนเนาะ
ไล่รถเท่าไหร่น่ะ300น่ะไล่รถ
ว่าต้องเอามาให้เราฟังซื้อ
บ่ซื้อเราฟังรถจะมาเราฟังจังได
เอาให้เลยนะบ่ได้